บุคลิกที่ดีครับ เริ่มจากตัวเราเองครับ มาดูกันต่อครับว่าเทคนิคการดูแลรูปร่างนั้น จะมีอะไรที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้กับเภสัชกรหญิง วิจิตรา ตงศิริเชิญรับชมได้เลยครับ
เอาอีกแล้วปลาท่องโกหนึ่งตัวพลังงานแปดสิบแปดกิโลแคลอรี่จำได้แล้วหรือยังว่าเท่ากับข้าวกี่ทัพพีคะหนึ่งทัพพีแต่การกินปลาตั้งโกกินตัวเดียว เอาไหวไหมคะไม่ไหวกินทีเท่าไหร่คะ ห้าตัวสิบตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ้วนแน่นอนสะสมแน่นอนนะคะขนมครกล่ะคะถ้ารับประทานคู่เดียวไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่สักสี่คู่จึงจะเอาอยู่ใช่ไหมคะก็สูงเหมือนกันท่านเชื่อไหมนมนมก็มีแคลอรี่นะคะนมหนึ่งถ้วยเนี่ยจะมีแคลอรี่ประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่และถ้ากินนมไขมันต่ำล่ะอ่ะมันจะลดลงครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังมีปริมาณแคลอรี่อยู่มากกว่าข้าวหนึ่งทัพพีอีกนะคะโยเกิร์ตถ้าเป็นโยเกิร์ตที่ไม่มีรสชาติอะไรเลยจะได้พลังงานเท่ากับนมไขมันต่ำแต่โยเกิร์ตที่ไม่มีรสชาติมันแซ่บไหมคะ เนาะมันไม่แซ่บเพราะฉะนั้นต้องกินผสมสตรอเบอรี่ผสมอะไรสารพัดอย่างโยเกิร์ตที่ว่าก็เลยพลังงานสูงขึ้นอยู่ดีกินโยเกิร์ตใช่ว่าจะลดน้ำหนักนะคะเพราะกินแล้วไม่อิ่มแป๊บเดียวสั่นหาของกินใหม่นะคะงั้นกินข้าวดีที่สุดนะคะเนยซึ่งใช้ทำอาหารทำขนมต่างๆพลังงานสูงมากห้าสิบกรัมนี้ครึ่งขีดเองนะคะครึ่งขีดเองเท่ากับที่ท่านทาขนมปังหนึ่งแผ่นพลังงานสูงโด่งไปถึงสามร้อยกิโลแคลอรี่ทีเดียวเท่ากับข้าวกี่ทัพพีเนี่ยโอ้ประมาณห้าเกือบห้าทัพพีนะคะเพราะฉะนั้นเนยปริมาณสูงเป็นเป็นตัวพลังงานสูงมากเลยค่ะ มาดูอาหารจานหลักนะคะถ้าเลือกรับประทานเลือกที่พลังงานน้อยๆโอ้หิวข้าวกันใช่ไหมคะเอาดิฉันยั่วท่านเลยค่ะอย่างก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสพยายามซดน้ำแกงเยอะๆนะคะเพราะว่าถ้าซดไม่เยอะเดี๋ยวมันไม่อิ่มหนึ่งชามพอแล้วพลังงานเพียง สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่นะคะขนมจีนน้ำยาไอ้ตัวขนมจีนไม่อ้วนหรอกมันอ้วนในส่วนประกอบที่เป็นน้ำยาเป็นแกงเขียวหวานหรือแกงอะไรต่างๆนะคะพลังงานก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นข้าวมันไก่มันทั้งข้าวมันทั้งไก่เลยนะคะก็คือสูงโด่งไปเลยหอยทอดใส่ไข่หกร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่น่องไก่ดูเหมือนน้อยมันแค่น่องเดียวนะคะแค่น่องเดียวเพราะฉะนั้นการจะกินน่องไก่นะคะอยากกินกินแบบต้มดีกว่านะคะกินต้มหรือกินย่างนี่จะดีสักกว่าการกินทอดโดยเฉพาะมีแป้งทอดด้วยยิ่งเพิ่มพลังงานใหญ่เลยเพราะฉะนั้นพอจะทราบแล้วเลือกนะคะเลือกให้มีผักเยอะๆมีน้ำแกงเยอะๆถ้าจะรักษาน้ำหนักไม่ให้อ้วนขึ้นคือพอใจอยู่แล้วล่ะน้ำหนักตัวที่มีอยู่คือพอใจอยู่แล้วคุณผู้หญิง บริโภคไม่ควรเกิน หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ก็ลองไปบวกบวกเอาจากอาหารทั้งสามมื้อหรือห้ามื้อที่ท่านรับประทานนะคะ ส่วนคุณผู้ชายบริโภคไม่ควรเกิน สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน รู้งี้เกิดเป็นผู้ชายก็ดีนะคะ กินได้เยอะกว่านะคะ เพราะผู้ชายก็ตัวใหญ่กว่าเรานะคะ แล้วถ้าอยากลดน้ำหนักอย่างปลอดภัย วิธีการง่ายๆก็คือรับประทานให้น้อยลง เผาผลาญให้มากขึ้นนะคะ แต่การรับประทานให้น้อยลงก็ควรจะต้องรับประทานบ้าง เพราะอย่างที่บอกโหมดอดอยาก เวลาอดอยากเวลาไม่กินเลย ร่างกายจะหยุดการเผาผลาญ ร่างกายจะนำเอาพลังงานจากกล้ามเนื้อมาใช้ กล้ามเนื้อจะอ่อนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีต้องปลอดภัย คุณผู้หญิงควรจะบริโภคไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน คุณผู้ชายก็จะบริโภคประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ถ้าทำได้อย่างนี้น้ำหนักจะลดลงนะคะ ทีนี้แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีรูปร่างพอเหมาะไม่ต้องลดหรือลดแค่นิดหน่อยก็พอแล้ว ตรวจได้ง่ายๆด้วยตัวท่านเองนะคะ นั่นก็คือแค่ที่บ้านท่านมีเครื่องชั่งน้ำหนัก หรือถ้าที่บ้านไม่มีเดินมาหน้าเซเว่นก็ได้นะคะ รู้สึกจะมีทุกหน้าเซเว่นเลยนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องวัดส่วนสูงก็คือใช้สายเมตรก็ได้นะคะ ซึ่งสายเมตรอันเดียวกันก็มาวัดรอบเอวได้ด้วย ง่ายจะตาย ลงทุนสสายเมตรเท่านั้นก็พอแล้ว เดี๋ยวชั่งน้ำหนักถ้ายังไม่มีไปชั่งหน้าเซเว่นเอาก็ได้นะคะ ไม่ได้โฆษณาให้นะคะ แต่เห็นเยอะนะคะ เอาเป็นว่ามาดูกันว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีรูปร่างพอเหมาะ ดัชนีทั่วโลกที่เขาใช้กันก็คือค่า บี เอ็ม ไอ และเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะคะ อันนี้รูปร่างของท่านเหรอคะ เห็นหัวเราะใหญ่เลยนะคะ หัวเราะใหญ่เลยนะคะ สองค่านี้จะมีผลต่อสัดส่วนรูปร่างแล้วก็ความเสี่ยงต่อโรคด้วยนะคะมาดูว่าแล้วจะวัดค่า บี เอ็ม ไอ ได้อย่างไรนะคะ บี เอ็ม ไอ ก็คือน้ำหนักของท่านนั่นแหละ เวลาชั่งอย่าหลอกตัวเองนะคะ บางทีเข็มมันดึกไปตั้งเยอะว่าอุ้ยไม่ถึงหรอกนะคะ ห้ามหลอกตัวเองเด็ดขาดนะคะ บี เอ็ม ไอ คือน้ำหนักเป็นกิโลกรัมค่ะ ซึ่งเราก็วัดเป็นกิโลกรัมกันอยู่แล้ว แล้วก็หาร หารด้วยส่วนสูงคูณกันข้างล่าง ที่บางท่านเรียกว่าส่วนสูงยกกำลังสองนะคะ แต่ส่วนสูงเนี่ยคนไทยเราจะวัดเป็นเซนเซนติเมตร ส่วนสูงที่จะนำมาเป็นส่วนตัวหารเนี่ยต้องทอนให้เป็นเมตรก่อนนะคะ เช่นสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรจะเท่ากับ หนึ่งจุดหก เมตร ก็สมมติน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เอา ห้าสิบ ไว้ข้างบน แล้วก็ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก อยู่ข้างล่าง อย่างเงี้ยจะออกมาเป็นค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วถ้าคำนวณออกมาแล้วพบว่าค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปกติค่ะ ของดิฉัน ยี่สิบสาม พอดีพอดีนะคะ อุ้ยดีใจมากเลยค่ะ ถ้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า แปลว่าน้ำหนักเกินค่ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เรียกว่าอ้วน เกิน สามสิบ เรียกว่าอ้วนอย่างรุนแรงค่ะ เพราะฉะนั้นใครคำนวณแล้วพบว่าต้องพูดเบาๆนะคะ หมายความว่าถ้าเกิดอ้วนอย่างรุนแรงเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเจ็บป่วย และก็โรคเรื้อรังต่างๆมากมายนะคะ อันนี้ก็คือวิธีคำนวณด้วยตัวเราเองที่บ้านดูค่า บี เอ็ม ไอ อีกเรื่องหนึ่งคือการวัดค่าเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย เราวัดเองไม่ได้ค่ะ อันนี้ต้องใช้เครื่องชั่งที่เขาติดมาเป็นเครื่องชั่งที่มีเครื่องวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันมานะคะ เขาจะใช้เทคโนโลยีโดยใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆจากแบตเตอรี่ที่อยู่ในเครื่องชั่งนี่แหละนะคะ ส่งผ่านผิวหนัง เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นชั่งต้องถอดถุงเท้านะคะ ต้องต้องเท้าเปลือยถึงถึงจะได้ค่าเปอร์เซ็นต์ไขมัน แล้วเขาก็จะคำนวณกับส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักที่เราต้องคีย์ข้อมูลเข้าไป ทีนี้มาดูว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยเท่าไหร่จึงจะถือว่าพอเหมาะ เปอร์เซ็นต์ไขมันที่วัดจากเครื่องชั่งนะคะ คุณผู้หญิงควรจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชายควรจะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมผู้หญิงต้องมีไขมันได้มากกว่าผู้ชาย เพราะโครงสร้างผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายค่ะ คุณผู้หญิงจะมีส่วนโครงสร้างที่เรียกว่า ส่วนโค้ง ส่วนเว้า แบบที่เขาร้องเพลงอะไรเชฟบะนั่นแหละ นั่นแหละนะคะ ซึ่งคุณผู้ชายไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนที่มันเป็นหน้าอก เป็นตะโพก เป็นอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นส่วนที่เป็นมีไขมัน อันนี้ยอมได้นะคะ แล้วถ้าอายุน้อย เปอร์เซ็นต์ไขมันก็ต้องน้อยกว่าคนอายุมากด้วย นี่คือค่าเปอร์เซ็นต์ไขมันที่ถ้าเวลาท่านไปชั่งน้ำหนักแล้วมันออกมาเนี่ย ผู้หญิงต้องอย่าเกิน ยี่สิบแปด นะคะ ผู้ชายต้องอย่าเกิน ยี่สิบ ถ้าเกินก็แปลว่าเข้าข่ายอ้วนนั่นแหละ ใช้ร่วมกับค่า บี เอ็ม ไอ นะคะอีกดัชนีหนึ่งอันนี้ง่ายมากเลยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขได้รณรงค์ให้พวกเราใช้ดัชนีรอบเอว แล้วก็ใช้สโลแกนว่าช่วยกันลดน้ำหนักเป็นการทำบุญเพื่อเข้าพรรษานะคะ เพราะนั่นหมายความว่าถ้าท่านลดน้ำหนักได้ทางราชการก็ไม่ต้องเอาเงินภาษีประชาชนมาเป็นค่ายาค่ารักษาพยาบาลท่านเป็นการช่วยทำบุญไปทำบุญให้คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆเถอะนะคะ ดัชนีรอบเอวเป็นดัชนีอันตราย ซึ่งจะบอกว่าท่านเป็นโรคอ้วนลงพุงหรือเปล่านะคะ จริงๆผู้หญิงเนี่ยอาจจะอ้วนได้หลายที่ แต่ดัชนีรอบเอวเนี่ยเป็นเครื่องวัดที่ง่ายที่สุดทุกท่านทำได้ไม่ต้องมีเครื่องชั่งอะไรแค่มีสายวัดนะคะ เราวัดเป็นเซนติเมตรค่ะ รอบเอวคุณผู้หญิงต้องไม่เกิน แปดสิบ เซนติเมตร รอบเอวคุณผู้ชายต้องไม่เกิน เก้าสิบ เซนติเมตร เดี๋ยววันนี้ลองกลับไปดูนะคะ ถ้าเกินแปลว่าเป็นรหัสอันตรายของโรคอ้วนลงพุง และที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนี่เพราะอะไร เพราะการเป็นโรคอ้วนหรือการสะสมไขมันเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ โดยปกตินะคะ อาหารในกลุ่มแป้ง น้ำตาล แล้วก็ไขมัน เมื่อท่านรับประทานเข้าไป ร่างกายจะพยายามเผาผลาญก่อน แต่ถ้าเผาผลาญไม่ได้ เพราะท่านไม่ยอมขยับตัวไม่ยอมออกกำลังกายนะคะ มันจะเปลี่ยนทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วทุกโทษค่ะ มันจะพยายามเปลี่ยนเป็นน้ำตาลก่อน เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงาน แต่ถ้าท่านไม่ยอมใช้พลังงานนะคะ น้ำตาลที่ว่าเนี่ยจะเปลี่ยนกลับเป็นไขมัน สะสมทำให้ท่านอ้วน นี่คือเงื่อนไขแล้วก็ข้อเท็จจริง ไขมันที่สะสมนะคะไขมันที่ว่าเนี่ยก็อย่าได้ไปกลัวอะไรมากมายก็ต้องรับประทานบ้างการรับประทานในปริมาณพอเหมาะเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเพราะไขมันจะเป็นตัวตั้งต้นของฮอร์โมนเป็นตัวที่ทำให้ท่านมีผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงามคนที่ไม่กินเลยก็อาจจะแห้งแง่แก่เกินไปนะคะเพราะฉะนั้นไขมันกินน้อยๆอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะแต่ถ้ารับประทานมากเกินไปก็จะเป็นโทษเป็นปัญหาต่อสุขภาพอย่างที่เราเกริ่นตั้งแต่ต้นนะคะคนอ้วนมักจะเป็นโรคต่างๆได้แก่คอเลสเตอรอลสูงนิ่วในถุงน้ำดีหัวใจขาดเลือดความดันเบาหวานตลอดจนโรคของต่อมไทรอยด์ต่างๆด้วยที่ท่านทราบดีอยู่แล้วล่ะนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการหลีกเลี่ยงที่ง่ายที่สุดเลยค่ะควรหลีกเลี่ยงอาหารรสหวานมันเค็มหลีกเลี่ยงได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกนะคะดิฉันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงยังไงก็ต้องมีบ้างนะคะยังไงยังไงก็ต้องมีบ้างเขาบอกว่าสามรสเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงได้น้ำหนักจะลดค่ะแต่มีอยู่รสหนึ่งช่วยกันทายนะคะมีอาหารอยู่รสหนึ่งที่ท่านรับประทานแล้วจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพอจะเดาได้ไหมคะจะรับประทานรสไหนจึงจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญ ลองเดาลองเดาเค็มไม่ได้เค็มห้ามรับประทานค่ะ เปรี้ยวก็ไม่ได้ ก็เล่นทายอย่างนี้มันก็ต้องถูกสักข้อนะคะดิฉันกำลังจะบอกว่าท่านรับประทานรสไหนเอ่ยพอรับประทานได้ได้ที่ปุ๊บเหงื่อออกพลักเลยค่ะเผ็ดนะคะเหงื่อออกเป็นการยืนยันว่าร่างกายใช้พลังงานเขาบอกว่ารับประทานอาหารรสเผ็ดเนี่ยจะกระตุ้นการเผาผลาญได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปกินพริกกันเถอะนะคะ <laughs> ถ้ากินไม่ได้นะคะเราก็มีตัวช่วยค่ะตัวช่วยที่ว่าก็คือก็อยากกินแป้งก็กินไปอยากกินหวานก็กินไปอยากกินมันก็กินได้แต่อย่าเยอะนะคะตัวช่วยก็คือผลิตภัณฑ์เพื่อบล็อกลดการดูดซึมค่ะก็ในเมื่อกลัวหวานมันเค็มก็ลดการดูดซึมมันซะเราจะมีอยู่สามตัวหลักเลยนะคะที่เป็นตัวลดการดูดซึมที่เราเรียกว่าตัวบล็อกนั่นก็คือบล็อกโฟสลิม Fat Blocker แล้วก็กลูโคแมนแนนค่ะมาดูแต่ละตัวนะคะอย่างบล็อกโฟสลิมเนี่ยเป็นตัวบล็อกแป้ง ท่านที่ชอบรับประทานอาหารกลุ่มแป้งเยอะๆท่านควรจะเลือกรับประทานบล็อกโฟสลิมเป็นตัวช่วยในการลดการดูดซึมนะคะมันจะช่วยยับยั้งการดูดซึมกลุ่มแป้งแล้วก็น้ำตาลโมเลกุลคู่ทุกชนิดโอ้ยชักยากแล้วโมเลกุลคู่จำง่ายๆว่ารสหวานทุกชนิดที่ท่านรับประทานในท้องตลาดเนี่ยคือน้ำตาลโมเลกุลคู่แต่ถ้าเป็นรสหวานจากธรรมชาติรสหวานจากผลไม้ผลไม้ล้วนๆที่ไม่เติมอะไรเลยนะคะนั่นคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวไม่มีอะไรบล็อกได้นะคะมาดูวิธีการทำงานของของบล็อกโฟสลิมเมื่อท่านทานแป้งไม่ว่าจะแหล่งไหนก็ตามนะคะมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ตั้งแต่ในปากของท่านนั่นแหละนะคะแล้วก็เปลี่ยนต่อเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวแล้วจึงจะดูดซึมเพราะฉะนั้นจากผลไม้ทั้งหลายความหวานเป็นโมเลกุลเดี่ยวอยู่แล้วไม่มีอะไรบล็อกได้นะคะบล็อกโฟสลิมประกอบด้วยสารสกัดจากถั่วขาวบล็อกตรงนี้ค่ะแล้วก็สารสกัดจากถั่วเหลืองบล็อกโมเลกุลคู่ไม่ให้เป็นโมเลกุลเดี่ยวเพราะฉะนั้นรับประทานแล้วจึงช่วยในการลดการดูดซึม ทีนี้วิธีการรับประทานนะคะ ให้ท่านจำไว้เลยว่ามันออกฤทธิ์ด้วยการไปยับยั้งเอนไซม์ที่ไปช่วยในการดูดซึม ท่านจึงต้องรับประทานอาหารเข้าไปก่อนเพื่อกระตุ้นเอนไซม์แล้วจึงรับประทานบล็อกโฟสลิมตามไปในมื้อนั้นทันที การรับประทานก่อนอาหารไม่ได้ผล ต้องรับประทานบล็อกโฟสลิมพร้อมหรือหลังอาหารทันทีจึงจะได้ผลในการบล็อกนะคะ และรับประทานได้ได้ทุกมื้อเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ด แต่คนที่ควรระวังก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวาน เราไม่แนะนำให้รับประทานสูตรอาหารลดน้ำหนักทุกชนิดอยู่แล้วล่ะ อีกกรณีหนึ่งก็คือท่านที่มีปัญหาเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดี ห้ามรับประทานบล็อกโฟสลิม ไม่ได้เกี่ยวกับกลไกอะไรของมันเลยค่ะ แต่เนื่องจากในบล็อกโฟสลิม เราใส่ขมิ้นด้วย ซึ่งขมิ้นเนี่ยมันจะกระตุ้นการหลั่งน้ำดี ท่านที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีอยู่แล้ว ถ้ายิ่งไปกระตุ้นให้มันหลั่งน้ำดีมันจะอุดตันค่ะ แล้วทำไมเราต้องใส่ขมิ้นล่ะ เพราะเมื่อไปบล็อกไม่ให้มันดูดซึม หลายๆท่านจะเกิดอาการท้องอืด เราใส่ขมิ้นด้วยเพื่อลดอาการท้องอืดนั่นเอง สรุปว่าสองข้อนี้คือข้อห้าม นอกนั้นก็รับประทานได้ทุกท่านจำไว้นะคะ ในเมื่อเราบล็อกตัวเอนไซม์ต้องรับประทานตอนอาหารตกถึงท้องแล้ว พร้อมหรือหลังอาหารทันทีห้ามก่อนอาหารนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ผล ท่านที่ชอบทานอาหารกลุ่มที่มีไขมัน อะไรติดมันนี่อร่อยมาก ถ้าท่านชอบนะคะ หรือแม้แต่นมเนย ท่านควรจะเลือกรับประทาน fat blocker ถ้าชอบทั้งแป้งทั้งมันก็รับประทานทั้งคู่เลยนะคะ fat blocker เนี่ยจะประกอบด้วยไคโตซาน ก็คือส่วนที่เป็นเป็นตัวเปลือกหอยเปลือกปูทั้งหลายเนี่ยมันจะมีหน้าที่ดูดซับไขมัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นนางเอกของ fat blocker ก็คือผงจากกระบองเพชร ผงจากกระบองเพชรเนี่ยมีคุณสมบัติในการพองตัว มันจะพองเลยค่ะ เวลาเจอน้ำมันจะพอง และมันก็จะหุ้มโมเลกุลของไขมันเอาไว้ เพราะฉะนั้นวิธีการรับประทาน fat blocker ต้องรับประทานก่อนหรือพร้อมอาหารค่ะ ถ้าหลังอาหารพองไม่ทันค่ะ ต้องให้มันพองก่อน วิธีการจำง่ายๆนะคะ ไอ้ตัวยับยั้งเอนไซม์พร้อมหรือหลังอาหารทันที แต่ไอ้ตัวที่ต้องพองต้องก่อนหรือพร้อมอาหารนะคะ มันจึงจะออกฤทธิ์ fat blocker จึงสามารถที่จะไปหุ้มโมเลกุลของไขมันได้ ลดการดูดซึมไขมัน ท่านรับประทานไขมันเข้าไปพร้อมกับ fat blocker หรือทาน fat blocker ก่อนนะคะ ไขมันนั้นไม่ดูดซึม ท่านจะไม่อ้วนแต่อย่ารับประทานเยอะเกินนะคะ ตัวต่อมาในกลุ่มบล็อกก็คือกลูโคแมนแนน กลูโคแมนแนนเนี่ยออกมานานและรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือหัวบุก หัวบุกก็มีคุณสมบัติคือมันจะพองตัวในน้ำได้ประมาณ ห้าสิบ เท่าของน้ำหนักตัวมันเองทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรับประทานแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆให้มันพองตัว ให้รับประทานก่อนอาหารค่ะ เพื่อที่มันจะพองตัว แล้วเวลาท่านทานอาหารลงไปอุ้ยมันจะเริ่มอิ่มแล้วล่ะ ก็ทานได้น้อยลง หรือถ้าทานไขมันเข้าไปมันก็จะไปหุ้มโมเลกุลของไขมันเช่นเดียวกันนะคะ แต่ ในเมื่อมันสามารถหุ้มโมเลกุลของไขมันได้ ไอ้เจ้าหัวบุกเนี่ยมันหุ้มทุกอย่างค่ะ ถ้าท่านทานยาโดยเฉพาะยาที่เป็นน้ำมันเช่น น้ำมันปลา น้ำมันพริมโรส แอล ซี วิต ซี แอล เอ เก้าร้อย หรือแม้แต่ยาต่างๆ ซึ่งท่านก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นน้ำมันหรือเปล่า อย่าทานดีกว่า เพราะมันอาจจะพองตัวแล้วก็หุ้มทุกอย่าง ยาบางอย่างเป็นไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นให้รับประทานห่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นน้ำมันเนี่ยโดยเฉลี่ย สาม ชั่วโมง จะทราบหรือไม่ทราบก็ห่างกันสัก สาม ชั่วโมงดีที่สุด ทานก่อนอาหารนะคะ กลูโคแมนแนน ทีนี้ยาบางอย่างเนี่ยมันมาในรูปเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเม็ดแท็บเล็ตนะคะ เป็นเม็ดแห้งๆเลย แต่จริงๆมันเป็นไขมัน เป็นตัวไขมันเลยค่ะ ซึ่งยาตัวเนี้ยเราระวังมากว่าห้ามกินคู่กับกลูโคแมนแนนเด็ดขาดนะ เพราะจะทำให้ยานั้นไม่ออกฤทธิ์ ยาตัวนั้นก็คือยาคุมกำเนิดนั่นเองนะคะ หลายๆท่านรับประทานกลูโคแมนแนน รับประทานอาหาร แล้วก็รับประทานยาคุมกำเนิด ปรากฏว่ายาคุมกำเนิดไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ เพราะฉะนั้นท่านจะล้มเหลวในการ เอ่อ ในการป้องกันนะคะ มีหัวเราะอะไรเหรอคะ บางคนบอกว่าง่ายๆค่ะ ไม่ต้องกิน เอายาคุมกำเนิดหนีบขาไว้นะคะ ก็คุมกำเนิดได้ ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ กินกลูโคแมนแนนได้เหมือนเดิม ตามที่ฉันทันไหมเนี่ย ทันนะคะ สรุปว่าการกินตัวบล็อกก็จะมี สาม ตัว ส่วนใหญ่ก่อนหรือพร้อมอาหาร แต่ตัวที่ต้องทานหลังอาหารหรือพร้อมอาหารก็จะมีตัวเดียวก็คือตัว เอ่อ กลู โทษค่ะ ตัวบล็อกโฟสลิมนะคะผลิตภัณฑ์ต่อมานะคะ ข้อควรระวังในการลดน้ำหนักนี่พูดแล้วล่ะ ก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวานห้ามลดน้ำหนักด้วยสูตรลดลดน้ำหนักทุกชนิด ให้คุณหมอเป็นผู้ดูแลออกแบบวิธีการรับประทานดีที่สุดนะคะ อู้ข้อที่สาม กฎข้อที่สามในการรักษารูปร่างรักษาน้ำหนัก เรากำลังจะพูดถึงน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ โอ้มหัศจรรย์มาก ดิฉันก็เพิ่งทราบตัวเลขที่แท้จริงเหมือนกัน เราพบว่าการดื่มน้ำเนี่ยเราเคยได้รับการสั่งสอนมาว่าให้ดื่มน้ำเฉลี่ยวันละสองลิตร ร่างกายจะเกิดการสมดุล เกิดกระบวนการเผาผลาญและก็ชีวเคมีอย่างปกติ และที่สำคัญการดื่มน้ำก่อนอาหารทุกมื้อเนี่ยช่วยลดความอยากอาหารด้วยนะคะ แล้วในขณะเดียวกัน ถ้าเรารับประทานน้ำน้อยลงล่ะ พบว่าร่างกายก็จะเอาน้ำที่ท่านรับประทานน้อยๆอยู่แล้วเนี่ยไปหล่อเลี้ยงอวัยวะที่สำคัญที่สุดก่อนเราพบว่ามันจะเอาน้ำไปหล่อเลี้ยงที่ปอดที่หัวใจที่สมองที่ลำไส้ผิวหนังของท่านจะแห้งลงเลยค่ะเพราะผิวหนังเป็นอวัยวะที่ร่างกายมองว่าสำคัญน้อยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านทานน้ำน้อยสิ่งที่เห็นแรกๆก็คือเริ่มที่จะตัวบวมจากอวัยวะภายในที่มันเก็บน้ำมากเกินไปแล้วมันจะบวมผิวจะแห้งตัวบวมผิวแห้งและที่สำคัญน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะการขาดน้ำร่างกายก็จะลดการเผาผลาญลงเฉลี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆวันละ สองเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะคะนี่คือผลของการขาดน้ำดังนั้นดื่มน้ำน้ำจืดน้ำบริสุทธิ์นี่แหละช่วยในการลดน้ำหนักดีที่สุดแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆอย่าลืม Acti Juice นะคะก็พอช่วยได้มีมีรสชาติด้วยแล้วก็มีวิตามิน ข้อที่สี่กฎข้อที่สี่นะคะอย่านอนตื่นสายตื่นเช้ามาทำกิจกรรมยามเช้าเพื่อรูปร่างที่ดีกันดีกว่านะคะกิจกรรมนั้นก็ตามด้วยเรื่องน้ำเป็นเรื่องแรกอีกนั่นแหละแนะนำว่าดื่มน้ำอุ่น หนึ่งถึงสอง แก้วแรกเมื่อตื่นนอนจะเป็นการช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายเคยได้ยินไหมคะที่มีคนสอนแล้วว่าถ้าใครมีปัญหาท้องผูกตื่นเช้าปุ๊บอย่าเพิ่งทำอะไรให้ดื่มน้ำเยอะๆเลยเคยได้ยินไหมคะ นั่นแหละโน้ตอุดมก็บอกนะคะเอาเป็นว่าเวลาดูเดี่ยวไมโครโฟนอย่าเอาแต่หัวเราะนะคะเอ่อเรื่องราวสำคัญสำคัญทางวิชาการเขาก็แอบใส่มาด้วยนะคะดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยกระตุ้นการขับถ่ายแทบไม่ต้องใช้ยาถ่ายเลยค่ะนอกจากนี้นะคะยังช่วยเพิ่มการเผาผลาญด้วยดื่มน้ำ สองสาม แก้วแรกในตอนเช้ากระตุ้นการเผาผลาญเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเนี่ยอาศัยการดื่มน้ำมันช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะ มาดูข้อที่ห้าการใช้อาหารเสริมช่วยในการลดน้ำหนักอาหารเสริมตัวสำคัญก็คือการกระตุ้นการเผาผลาญเพราะการสะสมไขมันแล้วไม่เผาผลาญยังไงใหญ่ก็อ้วนเพราะฉะนั้นอาหารเสริมที่ช่วยในการลดน้ำหนักตัวสำคัญคือการกระตุ้นการเผาผลาญตัวต่อมาคือการเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างที่บอกแหละผอมแต่ตัวเหี่ยวๆตัวโทรมๆก็คงไม่มีใครอยากได้นะคะเรื่องที่สามก็คือบำรุงร่างกายบำรุงผิวนี่คืออาหารเสริมที่มีผลในการกระตุ้นการลดน้ำหนักแล้วก็ทำให้เรามีผิวพรรณและก็ร่างกายสวยงามด้วยนะคะมาดูเรื่องใหญ่ก่อนการกระตุ้นการเผาผลาญนะคะหรือที่เราเรียกว่าเบิร์นก็จะมีตัวหลักเลยตัวนางเอกก็คือตัวสารสกัดจากชาเขียวที่เรียกว่า อี จี ซี จี นะคะขวดนี้เลยค่ะรับประทานได้ทุกคนโดยไม่มีข้อห้ามต่อมาก็คือ ซี แอล เอ เก้าร้อยนะคะกระตุ้นการเผาผลาญ Slim Fit ตัวนี้ค่ะส้มแขกนะคะ Slenderlean อี จี ซี จี Max ก็คือสารสกัดชาเขียวทั้งสิ้นนะคะ
พักกันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วมาติดตามชมกันต่อกับเทคนิคการดูแลรูปร่างที่ดีครับ